ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่สนใจการเกษตร ตามที่ผมเคยเว้าไว้ในคลิปก่อนนะครับ ว่าสิมาสอนวิธีการปลูก ของทุกอย่างครับที่ปลูกในสวนผมเนี่ย ไอ้นี่คลิปนี้นะผมสิมาแนะนำวิธีการปลูกมะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่เป็นพืชที่ผมคิดว่าคนนิยมกินกันทุกที่นะครับน่าจะขายดีทุกทีนะครับ ตอนนี้ราคาก็แพงแพงแห้งครับตอนนี้ แต่ของผมนี่ปลูกกำลังในเดือนหนึ่งครับ อายุกำลังในเดือนหนึ่งก็บ่ทันได้เริ่มเก็บเกี่ยวอยู่ หล่นก่อนเจอพายุเข้าไปแฉะก็ตาย เริ่มใหม่ครับบ่เป็นหยังสู้คือเก่าหลักๆของวิธีการปลูกของผมนะครับมะเขือเปราะนี่ ผมสิเน้นเรื่องการปรับปรุงดินก่อน ดินนี่คือหัวใจสำคัญในการเพาะปลูกนะครับ ถ้าเราเตรียมดินบ่ดี เตรียมดินบ่ได้นี่ ปลูกจะได้ก็บ่ขึ้น เพี้ยนก็เพี้ยนยาก ลงทุนก็หลาย เปลืองปุ๋ยครับ แต่ของผมนี่แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ย ผมปลูกของทุกๆอย่างรวมกันแล้วประมาณ10กว่าชนิดนี่ ผมใส่ปุ๋ยสอบหนึ่งนี่เป็นเดือนก็บ่เบิดครับ เพราะหยัง เพราะการเตรียมดินที่ดี ก่อนที่มีการเพาะปลูกครับ ก็คือรากฐานของพืชทุกอย่างก็คือราก คือการที่เราสร้างบ้านสร้างตึกเนี่ยครับ ฐานรากสำคัญ ถ้าฐานรากบ่มั่นคงถาวรนี่ อาคารนั่นก็บ่มั่นคงถาวรตามนะครับ การปรับปรุงดินของผมเป็นจั่งใดแม่นบ่ ก็คือปุ๋ยคอกนี่เป็นหัวใจหลักที่ผมใส่นะครับ ผมสิใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แต่ต้องเป็นขี้ไก่ที่เฮาเบิ่งว่าบ่มีโซดาไฟนะบ่มีโซดาไฟ เพื่อที่จะมารองก้นหลุม ผมรองส่ำใด เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมถ่ายไว้มาให้เบิ่งว่า ก่อนที่ผมสิปลูกเนี่ยผมใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เคมีรองก้นหลุม ในปริมาณที่ส่ำใด ถ้าขาดปุ๋ยคอกนี่ ผมลองเบิ่งแล้วครับ ผมลองเบิ่งว่าเปรียบเทียบที่บ่ใส่ปุ๋ยคอกเลย กับใส่ปุ๋ยคอก ก็คือรองเฉพาะปุ๋ยเคมีอย่างเดียวบ่เอาปุ๋ยคอกใส่นำ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ เพียงจั่งใดก็บ่ขึ้น เพราะว่าเราบ่ได้เติมอาหารให้ดิน เราเติมอาหารให้เฉพาะพืช ทีนี้ดินมันก็เริ่มเสื่อมเสื่อมเสื่อม พอเสื่อมลงไปแล้ว ถึงเราจะใส่เคมีใส่ส่ำใดก็บ่มีผลครับ แฮ่งใส่แฮ่งดีแฮ่งดินตายแฮ่งเสื่อมไปเรื่อยๆ หัวใจสำคัญครับคือดิน การเตรียมดินที่ดีแล้วก็ การเฮ็ดให้ดินนี่ โครงสร้างของดินนี่มันโปร่ง เพื่อที่รากเขาจะได้เดินสะดวก ถ้าพืชทุกอย่างนะครับที่เราปลูกเนี่ย เราวางรากฐานให้เขาดี เขาจะมีภูมิต้านทานต่อแมลงต่อโรค แล้วก็เราสิบ่เปลือง ปุ๋ยที่ใส่แล้วก็ ยาฆ่าแมลง เพราะเขามีภูมิต้านทานของเขาเอง ถึงสิแมลงสิมาลง เขาก็สิมีภูมิต้านทาน ก็คือเขาสิบ่เป็นหยังง่ายๆ จนกว่าเราสิเอา มาแก้ไข เอายามาแก้ไขเขา แต่สำหรับ พืชที่อ่อนแอ สุขภาพที่บ่ดีนี่ พอเจอแมลงเข้าไปนิดนึงนี่ เรียบร้อยเลยครับ มื้อสองมื้อใบแดงจะครึ่งโลด อ่ะเดี๋ยวผมสิแนะนำนะครับทีนี้ แนะนำวิธีตั้งแต่ปลูก ตั้งแต่การดูแลรักษาเป็นจั่งใดมันมีเคล็ดลับจั่งใดที่ผมเฮ็ด นะครับ ผมเคยสามารถเฮ็ดบักเขือได้ เก็บแต่ละรอบต่อต้นนะครับ ต้นละกิโล ต่อครั้ง ต่อต้นนะครับ ก็ถือว่าดกพอสมควรนะครับถ้าผมปลูก1,000 ต้นเนี่ยก็เก็บได้รอบละตันแต่ผมหั้งบ่ได้เก็บทีเดียวเพราะว่าผมขายเองผมก็สิแบ่งเป็นล็อกๆๆๆเพื่อที่จะเก็บหมุนเวียนกันให้เรามีขายทุกมื้อ ก็คือคอนเซปต์ของผมคือผมบ่แนะนำในการขายให้พ่อค้าคนกลาง ผมแนะนำให้ปลูกเองขายเองที่ผมเคยเว้าไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวผมสิแนะนำวิธี
อันดับแรกนะครับเริ่มแรกเราก็ขุดหลุมซะก่อน เอาเชือกขึงให้มันตรงเป็นแถว ระยะห่างต่อต้นนะครับผมแนะนำที่อย่าให้ต่ำกว่าเมตรหนึ่ง อย่าให้ต่ำกว่าเมตรหนึ่งเป็นอันขาดนะครับถ้าปลูกถี่นี่ผลผลิตจะได้น้อยครับระยะแถวก็ให้ได้2 เมตร 50เป็นอย่างต่ำนะครับถึง3 เมตรเลยถ้าดินงามๆ พยายามปลูกให้ห่างเข้าไว้นะ ห้องขี้ไก่จักกำมือหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายนะครับใส่หลายมันสิเค็มเกินไป ปุ๋ยเคมีจักหน่อยหนึ่งประมาณจักครึ่งช้อนแกง ถึงช้อนแกงนะครับแต่อย่าให้เกินนั้น ช้อนบ่แม่นช้อนพูนในช้อนพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบหลุม เพื่อบ่ให้รากของ ต้นกล้ามะเขือนี่ไปสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงไปสัมผัสกับขี้ไก่นะครับ จะเป็นอันตราย หลังจากนั้นก็ กดให้แน่นๆ พยายามกดให้แน่นนะครับ แล้วก็รดน้ำเอาให้เต็มหลุมเลย อย่ารดน้อยนะครับมื้อที่แรกเอาให้เต็มหลุมเลย เพื่อว่า สิมั่นคงต่อรากเขาสิยึดได้ติดไว้นะครับ พยายามรดน้ำให้เต็มหลุม หลังจากนั้นก็ พอติดแล้วเนี่ย แมลงสิเริ่มมานะครับแมลงสิเริ่มมาแล้ว ศัตรูพืชสิมาแล้ว มันมีขาว เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไรแดงนะครับพยายาม ฉีดยา หายาเคมีที่ป้องกันพวกนี้แหละ ส่วนยาใส่ตัวใด บำรุงจั่งใดนะครับ ถ้าผู้ใดอยาก ทักมาถามส่วนตัวผมก็ยินดีนะครับสิแนะนำให้นะครับ โดยที่แอดไลน์มาที่เบอร์ 0887201459 นะครับ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมสิแนะนำให้ ครับวิธีการใส่ยาตัวใดสิบำรุง แต่หลักๆที่ผมที่ใส่นะครับตัวบำรุงเนี่ยสิให้มันดกนี่คือฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่นี่ผมเน้นเลย หลังจากหา10ประมาณ15มื้อ2อาทิตย์เนี่ยครับพอมันเริ่มติดแล้ว ก็เอาขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนี่ โรยสองฝั่งแต่อย่าให้ใกล้ต้นนะครับให้ห่างต้นพอประมาณ หลังจากนั้นก็ใช้รถไถนาเดินตามนี่ไถสาดกลบเขาเลย มันก็สิเป็นการ ปรับโครงสร้างของดิน เฮ็ดให้ดินหลวม รากเดินได้สะดวก พอเดินออกไปแล้วเขาก็สิมีปุ๋ยหรือขี้ไก่ที่เราโรยไว้เนี่ย เป็นอาหาร คือเป็นการล่อให้รากออกไปหากินไกลๆนะครับเป็นการหลอกให้มะเขือ ให้รากออกไปเพราะว่าเขาได้กินขี้ไก่ รากนี่เขาสิฉลาดแรงนะครับเขาสิเดินออกไป เพื่อไปหากิน เฮ็ดให้รากนี่ออกไปขยายออกไปแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับมีภูมิต้านทานดี ทนทานต่อโรคนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือต้องใส่ใจดูแลเขานะครับ ใส่ใจดูแลเป็นหยังก็ต้องรักษาตามอาการ ครับ ก็ขออนุญาตขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ